ตอนนี้เรามาดูถึงเรื่องของซีรีส์ที่ฉายทาง True Vision กัน
ใช่
Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านจุบจุบอุ้ยเขาบอกว่าเรตติ้งดี
วุ่นนักรักเต็มบ้าน <laughs>
go inter
ทั้งทั้งไทยทั้งเมืองนอกเลยนะ เวียดนามจีนงี้นี่แบบโห
ใช่นะคะ ก็นี่แหละเป็นเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์ไมค์แล้วก็อ้อมแอมอย่างออมสุชา ตอนนี้เรื่องราวเขาบอกกำลังเข้มข้นเลย
ครับ
และคืนนี้จะเป็นตอนที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ จากความเดิมเนี่ยอ้อมแอมโดนไมค์แกล้งให้ทำทุกอย่างระหว่างที่ตัวเองขาเจ็บ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยเรื่องออกไปหามินตรา แบบที่อ้อมแอมห้ามก็ไม่ฟัง วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามนะคะ
เอาแม่ม น้ำส้มหมดผลไม้เอาแม่มของหวานเอาของหวานเอาแม่ม
ว่าชีอะ
คุณมองอะไรเหรอ
ก็พอมองคุณใกล้ๆแล้วคุณดู เตี้ยดีนะ
อ๋อคุณออมแอม ไม่ไม่อยู่ตรงนั้นเหรอคะ
คุณมินตา ไปไหนเนี่ยเดินมาทำไม เพราะคุณมินตาใช่ไหม
อย่าไปไหนเลยนะ
ไม่ชอบแกล้งกันนะ ลำระบำชาวเกาะไทยละสนามจับแจ้
ตั้งแต่แกเป็นเซเลบเนี่ยนะ แกไม่เอาพี่เอาน้องเลยนะ
ฉันทำงานบ้านใช้หนี้เขาอย่างเงี้ยให้แกว่าฉันเป็นเซเลบนั่นเหรอ
เชียร์
Oh baby I think that I'm falling in love with you.
ค่ะเดี๋ยวแอมไปเจอค่ะ
อ่าตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องของเราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วและซึ่งยอดวิวในบ้านเราแล้วก็ในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะจีนเนี่ยก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งในมุมมองของทีมงาน
อืม
ก็มองว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแล้วก็ถ้าจะได้อรรถรสเนี่ยความคมชัดระดับ เอช ดี โปรดิวเซอร์ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องนี้ผ่านทางหน้าจอทีวี และเพื่อการลืมเขามาย้ำให้ฟังด้วยตัวเองเลยนะฮะ
เชิญชมค่ะ
เราก็กลัวเราก็แอบกลัวว่าเอ๊ะกลัวคนไม่ได้ดูกลัวอะไรเงี้ย พี่เจี๊ยบส่งไปทุกคนที่มีอยู่ในโทรศัพท์ ส่งไปแม่บอกว่าเดี๋ยวเธอฉันเธอเอาบิลเบอร์สมาชิกมาสิเดี๋ยวฉันอ่ะจะโทรไปบอกทูเลยต่อเร็วเลยภายในสามชั่วโมง <laughs> เราไม่อยากให้เขาไปดูใน YouTube เท่าไหร่ เราอยากให้ดูแบบ เอช ดี จริงๆ แล้วภาพและการทำงานทั้งหมด เราคันเล็กสีทั้งเรื่อง คือมันมันจะไม่เหมือนกับช่องปกติ คือจริงๆแล้วเราอยากอยากให้ทุกคนได้ดูผ่านทีวีมากกว่า มันชัดมาก บางทีกุ้มใจเหมือนกัน
อ่ะวันนี้ก็วนมาอีกวันวันเสาร์
เร็วจัง
ใช่ตอนที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมฮะติดตามกันได้นะครับกับความน่ารักของทั้งคู่นี่
ถูกต้อง และเดี๋ยวเราจะมีสกู๊ปมาให้ชมกันแบบเต็มๆนะคะสี่ทุ่มคืนนี้เดี๋ยวไปดูที่มาที่ไปของฉากตีนไก่นะคะ
ใช่ ใช่โอเค
และออมเนี่ยเปิดใจทำไมจะต้องแบบเล่นเป็นนางเอกที่ดูรั่ว แต่ขอบอกว่าตีบทแตกคนชื่นชอบในบทรั่วๆของเธอ
ชื่นชอบ ใช่แล้วนะครับ